สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณแม่ไหมในอังกฤษกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณแม่มีเรื่องจะมาเล่านะคะทุกคนค่ะ วันนี้เนี่ยคุณแม่จะมาแชร์เกี่ยวกับเรื่องของ ภาษีเนาะ ภาษีแล้วก็เงินเกษียณนะคะของคนอังกฤษเนาะ อังกฤษนะคะไม่ใช่ ยู เค นะคะ เพราะว่า ของ ยู เค เนี่ยเขาจะมีแต่แต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการเก็บจัดเก็บภาษีที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดยของที่อังกฤษนะคะ ถ้าคุณมีรายได้นะคะทั้งปีเนี่ยต่ำกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์นะคะ ก็คือไม่ต้องเสียภาษีนะคะ เนาะ ส่วนคนที่มีรายได้เนี่ยมากกว่านั้นนะคะ คือ หนึ่งหมื่นสองพัน ห้าร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ ห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ถึง ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ขึ้นไปเนี่ยจะเสียภาษีอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคน ก็คือประมาณถ้าคุณมีรายได้อยู่ที่ประมาณตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนของ เอ่อเงินบาทนะคะของกับปอนด์เนี่ย เอ่อเงินบาทค่อนข้างแข็งเนาะค่ะ ตั้งแต่เมืองไทยเราเปิดประเทศเนาะค่ะ ตอนนี้เนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ประมาณแค่ สี่สิบสามอะนะคะค่ะ ก็ถ้าคุณมีรายได้อยู่ประมาณสัก สองล้านนะคะ ก็ ถ้าถ้าต่ำกว่า ห้าแสน เนี่ย ห้าแสนหก เนี่ย คิดเป็นเงินบาทนะคะ ก็คือไม่ต้องจ่ายภาษีเนาะ แต่ถ้ามากกว่านั้นจนไปถึงประมาณ สองล้านนะคะ ก็คือจะเสียภาษีอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนค่ะ ส่วนคนที่มีรายได้นะคะ ห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ปอนด์ขึ้นไปนะคะ ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์นะคะ ก็คือ สองล้านถึงประมาณสัก หกล้านนะคะทุกคน ก็จะเสียภาษีอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือจัดว่าเยอะนะคะทุกคนค่ะ เยอะเนาะค่ะ แต่ก็ยังไม่ใช่อัตราที่สูงสุดนะคะ ของที่นี่เนาะค่ะ เพราะว่าสูงสุดเนี่ยก็คือ อัตราภาษีที่สูงสุดนะคะก็คือ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยคนที่จะจ่ายภาษีที่อัตรา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือคนที่มีรายได้มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ปอนด์นะคะ ต่อปีนะคะทุกคนค่ะ ก็คือมากกว่าประมาณ คร่าวๆเนาะ เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนมันไม่ได้นิ่งนะคะ ก็ประมาณสักมากกว่า หกล้าน หกล้าน อ่า หกล้านหกขึ้นไปนะคะ หกล้านห้า หกล้านหกขึ้นไปเนาะค่ะ ก็จะเสียอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเห็นว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยเนาะ จากรายได้ที่เราหามาได้นะคะ นี่ก็เป็นเหตุผลของประเทศที่ ฝั่ง หลายๆประเทศเนาะ ฝั่งยุโรปนะคะ เขาเก็บภาษีค่อนข้าง คือ เราจะเคยได้รับข้อมูลมาเนาะว่าทางประเทศอะไรอะประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะเขาจะค่อนข้างที่จะเก็บภาษีเนี่ยสูงมากๆนะคะค่ะ ก็เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ค่ะก็ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนค่ะเนาะมันก็เยอะค่ะแต่ว่าภาษีเนี่ยที่เก็บเนี่ยก็คือเอ่อมันก็จะเขาก็จะคิดเป็น step step ไปนะคะทุกคนค่ะคิดเป็น step step ไปเหมือนกับทางของที่บ้านเราอะเนาะค่ะของบ้านเราก็อยู่ที่น่าจะประมาณ หกเจ็ด ระดับไหมคะแต่ว่าสูงสุดของบ้านเราเนี่ยก็คือจะแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณมีรายได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ห้าล้านขึ้นไปนะคะก็ถือว่า ถือว่าน้อยนะคะเมื่อเปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบกับคนอังกฤษนะคะค่ะอันนี้คือในเรื่องของภาษีนะคะคุณแม่ก็จะมาเล่าแบบว่าคร่าวๆนะคะทุกคนเพราะว่าคุณแม่ก็ เอ่อเราก็มาอยู่ที่นี้ได้แค่สองปีเนาะความรู้เราก็ไม่ได้ว่าเยอะแยะอะไรมากมายนะคะแต่เราก็พอที่จะรู้อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ก็เลยคิดว่าเออวันนี้เนี่ย เอ่อเอามาเล่ามาแชร์ดีกว่าเนาะเพราะว่าก็ตามที่เคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านี้ประมาณวีคสองวีคที่แล้วก็คืออยากจะพยายามหาเรื่องอะไรที่เป็นสาระความรู้ที่ให้ประโยชน์แก่ท่านผู้ชมบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกเหนือจากการ คลิปชีวิตประจำวันไปเที่ยวอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะคะค่ะก็ประมาณนั้นเนาะค่ะ ก็ทีเนี้ยเนี่ย ก็มาเล่าถึง เพนชั่นนะคะเพนชั่นก็คือเงินเกษียณอายุนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าที่คุณแม่เล่าเนี่ยคลิปเนี้ย ให้อยู่ด้วยกันเนาะเกี่ยวกับภาษีและเงินเกษียณเนี่ยเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกันเนาะค่ะเกี่ยวข้องกันยังไงก็คือว่าที่เนี่ยเนี่ย ถ้าคุณเก็บ คนที่ จ่ายภาษีเยอะเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับเงินเกษียณก็คือคุณก็จะได้รับเงินเกษียณเนี่ยที่เยอะขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะโดยเงินเกษียณของเอ่อของที่อังกฤษนะคะมันจะมีอยู่ เท่าที่คุณแม่รู้นะคะทุกคนค่ะเนาะค่ะอาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรนะคะถ้าคนที่อยากจะได้เขาเรียกว่าความรู้ที่เป๊ะหรือหาข้อมูลอยากได้ข้อมูลที่เป๊ะมากขึ้นเนี่ยก็คือต้องไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท กอฟ ดอท ยู เค เนาะค่ะก็สำหรับ เ, เงินเกษียณนะคะของคนอังกฤษนะคะก็จะมีอยู่สองแบบนะคะก็คือเขาจะเรียกว่า state pension นะคะก็คือสำหรับคนที่มีอายุนะคะทุกคนเลยนะคะที่เป็น พลเมืองของ อังกฤษนะคะที่อายุหกสิบเจ็ดปีขึ้นไปนะคะณปัจจุบันเนาะค่ะปีหกสี่นี้นะคะก็คือคนเกษียณที่จะเกษียณอายุก็คือเกษียณที่หกสิบเจ็ดปีนะคะถึงจะได้รับ เขาเรียกว่า state pension นะคะค่ะก็ ความมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่คุณทำงานเนี่ยคุณเก็บเงินเท่าไหร่นะคะโดย เขาเรียกว่า basic เลยนะคะ basic ของ คนที่อาจจะไม่เคยทำงานมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นแม่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ basic เลยนะคะ เมื่อคุณอายุ หกสิบเจ็ด ปีเนี่ย คุณจะได้เงินเกษียณอยู่ที่ week นะคะ ที่นี่เขาจะจ่ายกันเป็น week นะคะทุกคนค่ะ ก็คือ week ละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ปอนด์นะคะทุกคนนะคะ เท่าที่คุณแม่รู้นะคะทุกคนค่ะ ก็ ค่ะ ของคนที่อายุ หกสิบเจ็ด ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะได้รับ state pension นะคะ แต่ทีเนี้ยมันก็จะมีคนที่อายุอาจจะไม่ถึงยังไม่ถึง หกสิบเจ็ด แต่ว่าได้เงินเกษียณแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือเกษียณอายุแล้วไม่ได้ทำงานแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่มีเงินเกษียณก็คือว่า เงินเกษียณส่วนนี้เขาจะเรียกว่าเป็น private pension นะคะ ก็คือเหมือนเงินสะสมของคนที่ทำงานมานะคะ คือถ้าคุณเริ่มทำงานไวสมมติว่าถ้าเริ่มทำงานตั้งแต่ สิบแปด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย จน ห้าหกสิบ เนี่ย คือ ก็ขึ้นอยู่กับงานที่คุณทำด้วย แล้วก็การเก็บ เก็บเอ่อเก็บการสะสมเงินของคุณด้วย ถ้าสะสมเยอะคุณก็ได้เยอะนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสที่เกษียณเร็วมากขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะเกษียณที่ ห้าสิบห้า อะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ แล้วแต่ก็อาจจะแบบว่าเป็นพันขึ้นต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ย พันห้าอัพอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ ก็ นั่นแหละค่ะทุกคน คุณแม่ก็มาแชร์เนาะ แล้วก็ทีเนี้ยพอพอมันสมมุติว่ามีอยู่สอง สอง เอ่อ สองก้อนใช่ไหมคะ เงินเกษียณมันจะมีอยู่สองก้อน แล้วก็สมมุติคนเกษียณไวเนี่ย คุณก็จะได้ เกษียณที่ ห้าสิบห้า อะไรอย่างเงี้ย หกสิบเงี้ย คุณก็จะได้เงินเกษียณเนี่ยก้อนแรกไปนะคะ แล้วก็ เอ่อ โดยเงินเกษียณตัวเนี้ย ก็คืออาจจะจ่ายได้ทั้งแบบ เอ่อ รายเดือนด้วยนะคะ เป็นเหมือนเป็นบำเหน็จ เอ่อ เป็นบำเหน็จด้วย แล้วก็เป็นบำนาญด้วยก็ได้นะคะ ก็คือได้ทั้งเงินก้อนนะคะ เป็นก้อนใหญ่นะคะ ก้อนหนึ่ง แล้วก็ได้แบบเป็นรายเดือนรายเดือนไปเรื่อยๆนะคะ จนตลอดชีวิต หรือจนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ ก็แล้วแต่นะคะ ของอันนี้คือคุณแม่พูดในส่วนของเงิน เอ่อ เอ่อ private pension นะคะทุกคนเนาะ แล้วก็ พอหลังจากที่บุคคลคนนี้เนี่ย สมมุติว่าอายุเนี่ยเกินถึง หกสิบเจ็ด ปีเนี่ย เขาก็จะได้เงินเกษียณอีกก้อนหนึ่งที่เป็นมาจากรัฐอีกนะคะ ก็อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ว่าคุณเก็บเท่าไหร่ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอยู่สองก้อนเนาะค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคนค่ะ มันก็ ไปจนตลอดชีวิตเลยนะคะ ก็ คุณแม่ก็มาแชร์เนาะ ก็เป็นความรู้นะคะ อันนี้ก็คือแชร์เท่าที่ที่คุณแม่รู้อะเนาะค่ะ ทุกคนค่ะ อาจจะไม่ได้เป๊ะนะคะ อย่างตามที่บอกนะคะ ค่ะ ก็ยังไงเนี่ย คลิปนี้เนี่ย คุณแม่ก็ มาแชร์นะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับ อัตราภาษีเนาะแล้วก็เงินบำบำเงินบำเหน็จบำนาญนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ ให้แก่ท่านผู้ชมบ้างนะคะยังไงก็ ฝากนะคะติดตามด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ไหมในอังกฤษนะคะแล้วก็เดี๋ยวคุณแม่เนี่ยจะจบคลิปนี้แล้วก็ คุณแม่จะมีอีกคลิปหนึ่งนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคุณแม่ <laughs> จริงๆจะเข้านอนเนาะแต่ว่าคุณแม่ก็พอมีเวลานะคะเพราะว่าไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งคุยอย่างเงี้ยเนี่ยบ่อยนะคะถ้ามีเวลาเนี่ยคุณแม่ก็จะทำแบบว่าสองคลิปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็หลังจากจบคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวคุณแม่ก็จะต่อเกี่ยวกับคลิปแต่ก็อาจจะไม่ได้อัปโหลดในวันเดียวกันเนาะทุกคนค่ะก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ วีซ่านะคะที่จะไปทำงานที่ของคนที่สนใจที่อยากจะทำงานที่อิสราเอลเนาะเพราะว่าพอดีคุณแม่เห็นข่าวนะคะก็ยังไงก็ ฝากรอติดตามชมด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะคุณแม่ไหมในอังกฤษนะคะ Mommy Mai in England ค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ